อันนี้ข้างนอกนะคะ โอ้ข้างนอกก็ใหญ่มาก รอบๆ นี่เป็นฟาร์มนะคะ ยอมรับว่าใหญ่ ใหญ่จริงๆ มาแค่ครอบครัวเดียวไม่คุ้มนะคะทุกคน แพงแล้วก็มันใหญ่เกินไป มันต้องประมาณสามครอบครัวขึ้น ถึงจะคุ้มกับเงินที่จ่ายไป อันนี้เรามากันหกคนก็ ยังไม่เต็มห้อง ดูห้องนอนว่างอีก You choose the room yet? Where are you gonna stay?
Oh, yeah.
<laughs> ห้องน้ำค่ะ
I found a place to remove my shoes. I found a place to remove my shoes.
Why you gotta take the shoe off?
You haven't got your Crocs on now.
Yeah. No, no shoe off. Just walk. อันนี้ห้องน้ำอีก โอ้ washroom ห้องอ๋อห้องนี้ห้อง washroom ค่ะ นี่ห้องครัว คือบ้านมันเก่านะคะทุกคนรีมันรีสอร์ทมันเก่า แต่ว่ามันใหญ่ มันสไตล์อังกฤษโบราณค่ะทุกคน เจ้าของก็อังกฤษนั่นแหละ สร้างมันก็เก่าแล้วเนาะ ห้องครัว อ๋อ นี่ล็อกไว้เข้าไม่ได้
Where's my things?
ในข้างหลังนะคะ
I'm gonna remove them anyway, so I don't have to put them on.
ห้องนอน ห้องนอนสองชั้น อีกเตียงอยู่นู่นอีกเตียงอยู่นี่ นี่ก็อีกสองเตียง โอ้ในห้องน้ำทะลุใช่ไหม ใช่ห้องน้ำ นี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง โอ้ ห้องเยอะมาก
Yeah, let's sleep here.
Grandma, Grandpa, back that way.
What? How many bedroom? Oh my goodness me.
Why?
นี่ก็ห้องนอนอีก
Why? I want Bedroom.
Well, Grandma and Grandpa have already claimed it.
You guys already shoot this one.
Yeah, we already choose our bedroom. Let's go to our bedroom, Kaden.